เพื่อเมืองชล พร้อมเดินหน้ายกระดับให้เป็นมหานครของคนทุกเจน ระดับโลก ยกระดับสุขภาพที่ดี เพื่อคนชลบุรี
สีเขียวเบอร์ 2แล้วอีกใบหนึ่งก็เบอร์ 1แค่นั้นเองฝากไว้นะคะ เราได้บัตรปุ๊บเราหยิบบัตรสีเขียวมากาเบอร์ 2ก่อน อีกใบเบอร์ 1แค่นั้น นะ ใช่ใบ
ใบนะคะ แล้วก็บัตรสมาชิกเป็นสีเขียวค่ะหนึ่งใบ บัตรสีเขียวกับ
ถ่ายรูปมา มาเริ่มมาถ่ายรูป ครับไปก่อนเลยก่อน มาถ่ายรูป ไหนครับ ทะเบียนบ้านนะครับ อยู่ที่ไหนครับ ครับขอบคุณนะครับ
เออเห็นไหมวิ่งรัวๆ
อยู่ข้างหน้าบ้างเป็นนายกลงสมัครสมาชิกอบจ ครับ ก็เลย ใช่ครับเป็นด้วยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ วันที่ 1 กุมภานะครับ วันที่ 1 กุมภาเป็นวันเสาร์ วันเสาร์ นะครับ จะได้ไม่งงจำบัตรสีเขียว นะครับ
รูปหน่อยเชิญค่ะถ่ายรูปหน่อยมาเชิญถ่ายรูป
5 วัน อันนี้ 45 วันเนี่ยมันจะตกวันอาทิตย์ แต่ถ้าวันที่มันมีความผิดพลาดปุ๊บเนี่ย โดยกฎหมายเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้ เชื่อว่า
เบอร์2ค่ะเป็นของน้าหน่องค่ะส่วนอีกใบหนึ่งก็กาเบอร์1ค่ะจำแค่สีเดียวค่ะว่าสีเขียว
ใช่ ใช่
จำไว้แค่ว่าเห็นบัตรสีเขียวก็กาเบอร์2ไปก่อนค่ะแล้วก็อีกใบก็เป็นเบอร์1ต้องถามคน
ที่มาช่วยผมได้แน่นอน ฝากด้วยนะคะ
ฉัน
พลิกซ้ายและขวาด้วย